For another nightmare.
โอเคผู้ชมกลับมาอีกแล้วเกมนี้มาเล่นกับเพื่อนครับ ซึ่งเพื่อนชื่อว่า lovely ไป ผมไม่รู้ใครเป็นคนสร้างห้องกันนี่ ซึ่งปัญหาคือเกมมัน lag โอ้ย lag จังเลย สร้างล็อกอะไรนะ สร้างล็อกกลุ่ม เพื่อนสนิทเท่านั้น ผมรู้ คือเราไม่นัดกันเลยใครคนสร้างห้องโอเคมาเริ่มรีบไป เอาโหมดง่ายพอ มาโหมดยากสวัสดีป้าย อีกรอบหนึ่ง
What a charming little
What's up แหลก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 จังเลยแหลกจังเลยแหลกเอามาตอนไหน มาตอนไหนมาตอนไหน
You're making it pretty easy to root for the
ยังไม่เห็นเลยมาตอนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวลิงใจเย็นก่อนเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมาใจเย็นก่อนลิงใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยกินตับโอ้มันแหลกมาก มันแหลกเกิน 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 stun stun เออ เนี่ย stun โอเค โอเคกี้ lovely อย่าโทษผมนะกี้มันแหลกแหลกโอเค เก็บนั่นก่อน โอ้ยมองไม่เห็นมันมืดจัง ไป speedrun
You've gathered half of the
เออจ้า
I'm impressed. I would have thought
เลี้ยวไป
shrinked.
เริ่มรีบเก็บอีกทางหนึ่งโอ้ลิงมันมา ลิงมันมา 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 เราต้องช่วยเก็บอ่ะ โอ้ยแหลกแหลกมากแหลกมากแหลกเกินแหลกเกิน ไป เก็บ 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 โอเค เราไม่สามารถเก็บได้ครับ เดี๋ยวลิงมันมาดักหน้า มันขี้ดักเว้ย อย่าเชื่อใจลิง เก็บ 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 ลิงมาแล้ว ลิงมาแล้ว คุณ lovely ถอยก่อน ลิงมา โอเคโอเคโอเค ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออไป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  go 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 ลุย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  โอเคโอเค โอ้ยเป็ดอยู่ฝั่งนู้น
Run!
ลั่นลั่นอยู่ป้า โอเคเริ่มรีสัตว์แล้ว โอเค นบนบนบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค เริ่มรีเก็บ
You've gathered all of the soul shards.
ครบ
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
ลิงเซฟมาแล้ว speedrun
Get to the ring piece before Mr. Monkey finds you.
Speedrun มานี่โอเค รอบมันมาแล้วรอบมันมาแล้ว ปึ๊บเร็ว ปึ๊บเร็ว ปึ๊บเร็วเร็วเร็วอีก มานี่มานี่มานี่
Closing in, hurry!
มานี่มานี่
Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
ลิงเซฟโอ้ โอเคมันไม่ยาก เอาใหม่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  โอดผิดโอดผิด
Closing in, hurry!
รู้ต้องล่อมันป้า ก็จีบดัน
Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
อะไรที่ลิงเซฟดักสองที่เลยเหรอ ได้ได้ดักได้ โอเคครับ เรียบร้อย
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
ก็
Hurry!
เราตายมากี่รอบอะสองสามรอบ lovely ตายหนึ่งสองสามสี่สี่รอบ โอเค มา ไปเลยโก lovely เราจะเก็บช้ากว่า lovely เพราะว่าเราจะอ่านไงโอเค ไม่ด่ากันนะ lovely บัดดีดี มานี่มา ลิงเครื่องจักร ใช่ไหม lovely ใช่ ใช่แค่ ตรงนี้ speedrun
There's no escape for you.
สวัสดีลิงจ๋า ดี สี่เออดีอ่ะ6 นาทีเกรดเอเหรอ เกรดเอมันต้อง4 นาทีวะ5 นาทีเหรอ เอาพอได้ ว้าน่ากลัวจังเลยลิงเครื่องจักร โอเค จบแล้ว จบอย่างรวดเร็วครับ ไม่มีอะไรพลาดนี้
Eight more pieces to
ยูซีเจไว้เดซีนาใจไว้ช่วย
Are you ready for another nightmare?
ปึ้งโอ้อยากให้มันอัปเดตเร็วๆจัง
Clock's ticking.
เล่นเกม นี้เหรอ เล่นเกมนี้ เล่นเกม โอ้นี้ เกมนี้ แล้วอะไรเหรอ โอเคผู้ชมได้เวลาจบคลิปนี้แล้ว โอเคผู้ชมลาก่อนบ๊ายบาย